ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ก็เนาะเช้าๆก็เพิ่งตื่นตอนนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆหมักผมนะคะ หมักผมกับมะกรูดเนาะกับน้ำมะกรูดนะคะ คือน้ำมะกรูดไม่ใช่ว่าเราบีบเหมือนน้ำมะนาวนะคะ ก็เดี๋ยวจะมา อธิบายให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนะคะ ช่วงนี้พิชอยู่เมืองไทยมะกรูดมีเยอะมาก <coughs> ก็จะอธิบายคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกมะกรูดนะคะ เป็นผลมะกรูดเนาะเราก็จะปอกเอาแค่เปลือกของมะกรูดนะคะ ไปต้มนะคะ ต้มแล้วก็หมายถึงว่า ต้มให้เปลือกมะกรูดมันสุกนะคะ แล้วก็เอามาปั่นเนาะเอามาปั่น พอเราเอามาปั่นแล้วเราก็จะได้เป็นน้ำประมาณนี้ คือเอามาปั่นแล้วมากรองก่อนนะคะ เราจะได้เป็นน้ำมันแบบว่าที่มันน้ำมัน ไอหอมระเหยจากมะกรูดนะคะ มันก็จะเข้มข้นเนาะเราจะเอามาปั่นนะคะ มาปั่นแล้วก็มากรองนะคะ กรองผ้าขาวบางนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มีเศษมะกรูดเนาะเราก็จะได้น้ำข้นๆประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่แบบว่าเนาะทำไว้เยอะๆทำไว้เยอะๆแล้วก็ต้มเสร็จกรองเสร็จนะคะเราก็สามารถเก็บไว้ในขวด อันนี้คือพี่เก็บไว้ในขวดนะคะ เก็บไว้ในขวดไว้ในตู้เย็นนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้เป็นเดือนนะคะสำหรับ ไอเปลือกมะกรูดที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็จะได้เป็นเรากรองเสร็จเรียบร้อยก็เราก็จะได้เป็นน้ำแบบนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะแบบว่าจะผสม น้ำมันเข้าไปในน้ำมะกรูดที่เราได้นะคะ หรือใครที่แบบว่าใครที่ไม่มีน้ำมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องผสมน้ำมันเข้าไปก็ได้นะคะแล้วก็จะสามารถที่จะใช้น้ำมะกรูดนะคะ น้ำมะกรูดจากเปลือกมะกรูดที่เราต้มแล้วก็กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถเอาไปหมักผมได้เนาะแต่ของพี่จะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ ผสมน้ำมันเพื่อที่จะหมักนิดนึงเนาะ ใครที่จะใช้เป็นน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวอะไรก็ได้นะคะ อันนี้พี่จะผสมน้ำมันไปนิดนึง หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำเปลือกมะกรูดนะคะ ที่ต้มแล้วก็กรองเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอามาผสมน้ำมัน ก็เดี๋ยวจะเอาไปหมักผมกันนะคะ โอเค จากมุมนี้แล้วก็จะมา ใส่น้ำมันมะกรูดหมักผมกันนะคะ ก็ง่ายๆนะใครที่มีอ่างใครที่มีซิงก์ก็สามารถแบบว่าชโลมอะไรก็นี่ก็ได้ ก็หวีผมนิดหน่อยก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มันเนาะเวลาเรา หมักผมเราจะได้ไม่ค่อยยุ่งมาก ตอนนี้ถ้าเกิดใครมีขวดมีอะไรก็ใส่ได้นะคะ แต่ pit จะชโลมเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ pit จะชโลมแล้วก็นวดที่หนังศีรษะแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวขอใส่ให้หมดก่อน เราก็จะใส่น้ำมะกรูดนะคะ น้ำมะกรูดให้มันทั่วหัวเนาะ ให้มันทั่วหัวแล้วก็ทั่วปลายผมนะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงเนาะ เหมือนกับว่าน้ำมะกรูดมันทั่วหนังศีรษะเราแล้วนะคะ แล้วก็จะเนาะ นวดหนังศีรษะนิดนึงนะคะ เหมือนกับว่าให้น้ำมะกรูดมันเข้าไปใน หนังศีรษะเราด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะทำความสะอาดหนังศีรษะด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนาะอีกหนึ่งวิธีหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าจะดูแลเส้นผมเนาะ ลดการหลุดร่วงของเส้นผมแล้วก็บำรุงเส้นผมไปในตัวด้วยนะคะ ส่วนเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาคุมไว้ โอเค ก็จะประมาณนี้ก็ ปิดไว้นะคะ ปิดไว้แล้วก็ ใช้ถุงอาบน้ำเนาะ ใช้ถุงอาบน้ำหรือว่าเป็น ถุงก๊อบแก๊ปพลาสติกแบบนี้คลุมไว้นะคะ คลุมไว้1 ชั่วโมงก่อนสระ โอเค ตอนนี้เราก็คลุม กับถุงพลาสติกนะคะ หรือว่าเป็นหมวกอาบน้ำเนาะไว้ประมาณ1 ชั่วโมงก่อนที่เราจะมาสระผมนวดผมธรรมดานะคะ อันนี้ก็แบบว่าสูตรนี้แบบใช้ได้แบบดีมากสำหรับคนที่อยากจะดูแลเส้นผมนะคะ ก็หมักไว้แบบนี้1 ชั่วโมงก็เดี๋ยวค่อยอาบน้ำสระผมนะคะ